มาพี่น้อง คักๆเลย อืม อืม นุ่ม หอมสมุนไพร อืม <laughs> โค้ชได้สวัสดีครับ มาพี่น้องนี่ ได้ลิ้นวัวตุ๋นครับนี่แกะอันนี้ออกละนี่ แกะที่ที่ที่เป็นนาออกแล้วครับ มาเลยครับเด้อเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมพูเดียทั้งอาเกาหลีญี่ปุ่นฝั่งเอเชียยุโรปอเมริกามากินนำกัน Hello my friend from all around the world, come to join me today. I have a stew cow beef beef tongue today. Let's eat delicious together. Xin chào anh em Việt Nam đến ăn lời bò om phà nướng sống ngon với nhau. <laughs>ลีเดสซาปิยัง ดีลบูช มา ขอหั่นกันพี่น้อง ฮึบ นี่ โอ้สวยงาม ตุ๋นเพีย มากินน้ำกันนะครับเด้ออ่ะขออนุญาตหั่นกันพี่น้อง <laughs> จัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องหืมเพีย งามงามเดี๋ยวชิมกัน อืมชิมพริก ปากแบบปากโปเบิด ซิกไลโซย มา มามากินกันพี่น้องมันนะ บ่เวลาอย่าห่าง ได้วัวเสียวเงาเดิมกับโซมาพี่น้องจวด <laughs> อ้ายแซ่บ หอม เลยบอกอม ผมตุ๋นนี่สองชั่วโมงครับ ถ้าจะตุ๋นนะครับสองชั่วโมงใส่ถุนไผ่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่เกลือ อืม อืม หกเอาพริกหวาน เนี่ย <laughs> ไปดินเนาะ มาพี่น้อง คักๆเลย อืม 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 ว้าว แซ่บหลายพี่น้อง งานลำบันตัวเอ้ย แซ่บหลาย หิวข้าว อืม นุ่ม หอมสมุนไพร อืม เสียเกิด น้องสาวส่งอาหารทะเลมาให้เดี๋ยวรีวิวเบิ่ง ก็ส่งอย่างมาบุ ส่งมาให้กินปีใหม่ อืม จากด่านโพนาเกลือ พัทยา อืม อืม สับ อืม อืมน้ำจิ้ม เจ้า ดีมคม มา บุกกันใหญ่เพียง อืม กินพีช แซ่บหลาย อืม อืม Delicious งอนลำ ตับเหลา อิ่มข้าวเหนียวแล้ว ปึ้ง ผมกินข้าวเหนียวบะลายครับพี่น้อง อืม ว้าว อืม มันหอมพี่น้อง ความฉ่ำ อืม จับ แอบสูตกินพีช แซ่บหลายหอม อืม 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 ฟินมาก อืม แต่สิ้นปีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับแต่ขอให้เป็นทำในสิ่งที่ดี สิ่งสำคัญคือคนในครอบครัว พ่อแม่เรา ดูแลท่านให้ดีๆ และสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาเราเองครับ Will be the end of the years. Um, all the best for you and your family. Take good care of your parent. Mm. Be a good son and girl. Son and daughter. Mm. Mm. จับ มาเอาชิ้นสุดท้าย อันนี้เอาไว้กินต่อ <laughs> บ่เบิดแล้วพี่น้อง มันจะอิ่มละ อืม จับไปเลย อืม So yummy. อืม อืม Last one. อืมอืม ยินป่ะ อ๋อไม่ใช่ อืม แซ่บ <laughs> แซ่บหลาย อันนี้ไปกินต่อครับเบิร์ด กินก่อน อ่ะมื้อนี้ผมพ่อสมีพี่น้องนะมื้อหน้าผมหาเด็ดมือแซ่บไปกินเมืองเมืองไว้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเช้าเช้าวิเศษบ๊ายบายครับเบอร์เงียว love you all love you เวียดนามบ๊ายบายบ๊ายบาย